เรียบร้อย ยอดอัศวิน โดนครับ
เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะตี๋ ระวังนะตี๋ รอดบ่รอด รอดบ่รอด
สบาย แหม่เสียฟอร์มตอนออกจากบ่อดินนิดหน่อย นี่ครับเส้นทางครับ
เขาให้เราแต่งบ่อเฉยๆใช่ไหม
แม่นแล้วจ้า
นึกว่าให้ขุดเอาดินด้วย
เส้นทางนี่โหดๆเลย เที่ยวแรกออกจากบ่อ ทีมงานฟ้าบันดาล
หักงาบ่
สับสองไปเลยครับท่าน
ไปดีเด้อ อย่าสอดบ่เนาะ
ควันโขมงครับ ควันโขมงครับ ข้างๆนี่ป่าอ้อย ถนนนี่เป็นถนนดินชุ่มชื้น ไม่ค่อยจะมีรถวิ่ง โอ้ หนืดๆเลยครับ
เน็ตหมด
หนืดๆเลย
เอาแว่นตา
เส้นทางอภิมหาความมันละครับ อย่างนี้ครับ โอ้โห ร่องรอยใครเนี่ย มีสองคนครับ พ่อยอดแล้วก็เสี่ยอานออกไปก่อน โอ้ มีเอียงด้วย มีเอียงด้วย ใครเล่าจะเป็นผู้โชคดี
เฮ้ย เสียว
ควันจุกตูดเลยครับ ดูกระจกหลังฝั่งคนขับดีครับ แล้วก็ดูหน้ารถดีครับ โอ้โห ถนนหนทาง สายฝนโปรยปรายลงมาตลอดเวลา มาถึงจุดนี้โล่งอกไปที พ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เทกัน นี่ฝั่งนี้เขาเทเสร็จแล้ว นี่แหละครับที่เท โอ้โห น้ำเชอะแฉะเลย ยังไงล่ะเนี่ย ยังไง พ่อยอดว่ายังไงพ่อยอด ถอยครับ โอ้ น้ำเชอะแฉะเลยครับ ธรรมดานี่จะเข้าข้างในนะ แต่มันเข้าไม่ได้ น่าจะต้องใช้รถไถ รถเกรด เรียบร้อย ต้องใช้รถเกรดนะครับ ในการเคลียร์พื้นที่ที่เท แต่ว่าบ่อดินก็ไม่รู้จะจบเกมอีกเมื่อไหร่ ไปก่อนแล้วครับ สั้นๆ ครับ สวัสดีครับ